สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับ ที่ระบบ rank ใน Pokemon TCG Pocket เนี่ย อัปเดตเข้ามาให้เราได้เล่นกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ระดับ Ultra Ball Rank ทู แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งที่จะมาแนะนำ deck นะครับ ที่ตัวเองเนี่ยได้เอาไปใช้ในการไต่ rank หรือว่า deck ที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่า deck เหล่านั้นเนี่ยเป็น deck ที่เอาผู้เล่นเนี่ยนิยมเอามาใช้ในการไต่ rank กันนั่นเอง เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา deck ที่จะใช้ไต่ rank ได้แบบสบายๆ หรือว่าง่ายๆเนี่ยก็มาติดตามดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ deck แรกครับ เป็น deck ที่เพิ่งพาผมขึ้น Ultra Ball Rank สอง ได้แบบสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเก็บ stack win ได้ถึง เจ็ด stack กันเลยทีเดียว ก็ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่ง deck นี้นะครับ เป็น deck ที่ผมเคยทำ deck showcase เอาไว้แล้วแหละ แต่ว่าก็จะมีการปรับเปลี่ยน list การ์ดนิดหน่อยนะครับ deck นี้ก็จะมีเนียวฮะนะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ เนียวโรเต สอง ใบครับ มีมัสเคเนียนะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ คานิวาย สอง ใบครับ แล้วก็อาเซอุสเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกัน deck นี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ช่วงนี้คนจะเล่น deck มืดค่อนข้างเยอะ และ deck หญ้าเนี่ยชนะ deck มืด อันนี้คืออย่างแรกที่ทำให้ deck นี้เล่นง่ายนะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือถ้าเราไปเจอ deck ที่มีการ์ด Pokemon อี เอ็กซ์ เยอะๆ ซึ่งก็เหมือนกันครับ deck meta ช่วงนี้ก็มีการ์ด อี เอ็กซ์ ใน deck ค่อนข้างเยอะนะครับ deck นี้ก็จะยิ่งได้เปรียบเข้าไปอีก เพราะว่าเรามีมัสเคเนียที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ที่เป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ช่วงต้นเกมถ้าเราดวงดีนะครับจั่วได้คานิวายกับอาเซอุสมาเนี่ยคานิวายจะทำ damage ได้แรงมาก ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น deck นี้ผมค่อนข้าง recommend เลยนะครับ ส่วนตัวเล่นเราชอบ แล้วก็ลักษณะการเล่นของมันเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายด้วย ดังนั้นใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีความชำนาญในการเล่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ผมว่าสามารถที่จะหยิบเอา deck นี้เนี่ยไปใช้ในการไต่ rank ได้นะครับ deck ที่สองครับเป็น deck ที่พาผมขึ้นจาก Greatball นะครับมาสู่ Ultra Ball นั่นก็คือ deck เกียราดอสนั่นเอง แต่ว่าพอขึ้น Ultra Ball มาแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ รู้สึกว่าตัว deck เนี่ยมันเหมือนแบบถึงเพดานแล้วอะนะครับ ก็คือมันเริ่มเอามาใช้สู้ใน Ultra Ball ได้ยากขึ้น แต่ก็นั่นแหละ หากใครนะครับที่ยังอยู่ประมาณ Great Ball ก็สามารถที่จะเอา deck นี้นะครับไปใช้ในการไต่ rank เพื่อขึ้น Ultra Ball ได้ ใน deck นะครับก็จะมีเป็นคอยคิงนะครับเป็นจำนวน สอง ใบเพาเกียเป็นจำนวน หนึ่ง ใบครับ มีมานาฟี่นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็เกียร์ดอส อี เอ็กซ์ นะครับเป็นจำนวน สอง ใบด้วยกัน ข้อดีของ deck นี้นะครับก็คือถ้าเราสามารถ set board ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกม นั่นก็คือเอ่อถ้าเราจั่วได้มานาฟี่ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เริ่มเติมจี้ให้กับเกียร์ดอสกับเพาเกียร์ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยเราสามารถที่จะจบเกมได้ตั้งแต่ช่วงเอ่อต้นเกมไปจนถึงกลางเกมเลย ส่วนช่วง late game เนี่ยโอกาสชนะของเราก็ยังคงสูงอยู่นะครับเพราะด้วยความที่เกียร์ดอสเนี่ยก็มีพลังชีวิตที่ค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงการมาของเลสนะครับก็ช่วยทำให้ damage ของเกียร์ดอสเนี่ยมันเพียงพอต่อการที่จะ one hit การ์ดเกือบทุกใบในเกม ดังนั้น deck นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่สามารถเอาไปใช้ในการไต่ rank ได้ รวมไปถึงตัว deck เนี่ยก็มีลักษณะการเล่นที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับ deck แรก เอาจริงๆ เหมือนจะเล่นง่ายกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า deck นี้เนี่ยมันมีตัวช่วยเติมจี้เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นมานาฟี่หรือว่าเอ่อมิสตี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราดวงดีหน่อยโอกาสในการชนะของเราเนี่ยก็จะเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ลองเอา deck นี้ไปเล่นกันดูนะครับ deck ที่สามเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็น deck ที่มีผู้ใช้งานเยอะที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรากด rank เนี่ยโอกาสที่จะเจอ deck นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร นั่นก็คือ deck เอลูเรโดนั่นเองครับ ตัว deck เอลูเรโดเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ใช้งานง่ายไม่แพ้กันกับ deck ที่ หนึ่ง หรือว่า deck ที่ สอง ที่ผมแนะนำมาเลยนะครับ ตัว deck เนี่ยจะประกอบไปด้วย Large Kirlia นะครับแล้วก็เอลูเรโด อี เอ็กซ์ นะครับเป็นจำนวนอย่างละ สอง ใบด้วยกัน เพิ่มเติมก็คือจะมีฮิตมอนลีนะครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็มีมาเชโดอีกนะครับเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ support ทั้งหมดแล้วครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมอยู่ๆ deck นี้เนี่ยถึงกลับมาฮิตนะครับทั้งๆที่มีการ์ดใหม่เนี่ยมาเสริมทัพเพียงแค่ไม่กี่ใบเท่านั้น คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าอาจจะเป็นความโชคดีนะครับที่ deck meta ตอนนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น deck ที่ติดจี้เยอะๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นกีราติน่าดาร์กไลอาเซอุสนะครับดีอัลกาเพาเกียรวมไปถึงเกียร์ดอสที่ผมแนะนำมาก่อนหน้านี้เนี่ยการ์ดพวกนี้ใช้ Energy ประมาณ สามถึงสี่ เม็ดในการสร้างความเสียหายทั้งสิ้น ดังนั้นมันก็เลยทำให้เอลูเรโดเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงตามไปด้วย เพราะว่าเอลูเรโดนั้นจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงตามปริมาณ Energy ของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าขาดตก damage นิดๆหน่อยๆ กรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะกลัวว่าเราจะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง เขาก็เลยติดจี้น้อยลงเนี่ยเราก็ยังมีฮิตมอนลีกับมาชโดนะครับมาคอยปิดเกมอีกทีหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่สามารถเอาไปใช้ในการไต่ rank ได้ ติดอยู่นิดเดียวครับตรงที่ deck นี้เนี่ยอาจจะแพ้ deck มัสเคอร์เนียนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นมัสเคอร์เนียไปจับคู่กับการ์ด Pokemon ที่ใช้จี้น้อย และ deck นี้เนี่ยนอกจากจะแพ้ deck ที่แพ้จี้น้อยๆแล้วนะครับก็ยังจะแพ้ deck No อี เอ็กซ์ อีกด้วย ดังนั้นถ้าจะเอา deck นี้นะครับไปเปรียบเทียบกับ deck ที่ หนึ่ง กับ deck ที่สองเนี่ยในเรื่องของความเก่งแน่นอนก็ใช้ได้เลย ถ้าไปเจอพวก deck meta แต่ว่าถ้าไปเจอ deck meme หรือว่า deck ที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ นั่นก็คือ deck ที่ใช้จี้น้อย หรือว่า deck No อี เอ็กซ์ เนี่ย deck นี้ก็สามารถที่จะแพ้ได้ง่ายๆครับ เด็คที่ สี่ ก็ยังคงเป็นเด็คต่อสู้นะครับ แต่เด็คนี้เนี่ยจะเป็นเด็ค No อี เอ็กซ์ โดยสมบูรณ์เลย นั่นก็คือเด็ค Rampardos นั่นเองครับ ตัวเด็คนี้เนี่ยเราจะเห็นใน Ultra เยอะมากๆ ผมกด Ultra มาน่าจะประมาณเกือบ ห้าสิบ เกมได้นะครับ คือเจอเด็คนี้เนี่ยเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว คือตัวเด็คนี้เนี่ยมันมีความอันตรายตรงที่มันมีการ์ดที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง แต่ว่าใช้จี้น้อย นั่นก็คือแลมพาดอสนั่นเอง ตัวเด็คนี้เนี่ยก็เลยมีความน่าสนใจ อีกทั้งนะครับด้วยความที่เด็ค meta ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่สร้างความเสียหายในช่วงต้นเกม เป็นเด็คที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการ set up board ที่ค่อนข้างนาน ดังนั้นพวก Aggro Deck หรือว่าเด็คที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควร อย่างเด็คนี้เนี่ยเราจะมีอูโซกีนะครับที่จะทำ damage ในช่วงต้นเกมเนี่ยได้เป็นอย่างดีหากฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ นะครับ และยิ่งถ้าเรานะครับสามารถ set board ได้ไวด้วยการมีลูคาริโอเป็นจำนวน สอง ใบ อูโซกี้เนี่ยก็ยิ่งทำ damage ได้แรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น และเราก็จะปิดท้ายด้วยแลมพาดอสนะครับการ์ด Pokemon ที่สามารถสร้างความเสียหายได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้ามีลูคาริโอเนี่ย damage ก็จะยิ่งทวีคูณเข้าไปอีก เรียกได้ว่าการ์ด meta ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการ์ดใบไหนเลยครับที่จะสามารถต้าน damage ของแลมพาดอสที่บวก damage ของลูคาริโอทั้งสองใบเข้าไปได้ เอาเป็นว่าหากใครนะครับที่กำลังมองหาเด็ค No อี เอ็กซ์ นะครับไปใช้ในการไต่ rank โดยเฉพาะไต่ rank ในช่วง Ultra เนี่ยผมว่าเด็คนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยทีเดียวแล้วครับ แล้วก็มาถึงเด็คสุดท้ายครับที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือเด็คกิราติน่ากับดาร์กไลนั่นเองครับ ตัวเด็คนี้เนี่ยเอาจริงๆมีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างน่าสนใจและก็ยังเก่งอยู่ถึงแม้ว่าสี่เด็คที่ผ่านมาเนี่ยจะมีบางเด็คที่สามารถเอามาใช้แก้ทางเด็คนี้ได้แต่เราจะสังเกตได้ว่าเด็คเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นเด็คที่ประกอบไปด้วย Pokemon สามร่างดังนั้นโอกาสที่มือจะ brick เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงครับซึ่งหากเรานะครับเล่นเด็คกิราติน่าที่จับคู่กับดาร์กไลแล้วสามารถ set up board ได้ไวกว่าฝั่งตรงข้ามสุดท้ายแล้วเราก็มีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่าอยู่ดีโดยเด็คนี้นะครับจะประกอบไปด้วยกิราติน่า อี เอ็กซ์ ครับเป็นจำนวน สอง ใบ ดาร์กไล อี เอ็กซ์ ครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็คิมแกนอีกเป็นจำนวน สอง ใบด้วยกัน อาจจะติดเชมินมา หนึ่ง ใบนะครับเพื่อเอาไว้ใช้กันฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ไซรัสกับการ์ดแนวหลังของเรานั่นเองเด็คนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งขึ้นเป็นเด็คอันดับหนึ่งที่มี win rate สูงสุดในรายการแข่งขันที่เว็บไซต์ของ Limitless ที ซี จี นะครับซึ่งการที่ผมเอาสถิติตรงนี้มาพูดเนี่ยมันก็น่าจะการันตีได้แล้วว่าตัวเด็คนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับหากใครที่กำลังมองหาเด็คที่ค่อนข้างทรงพลัง แล้วก็ไม่ต้องมาคอยห่วงเรื่องมือ brick ง่ายนะครับผมว่าเด็คนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลย และเด็คนี้ก็สามารถที่จะใช้ไต่ rank ได้ใน range ที่กว้างกว่า เพราะว่าบางเด็คเนี่ยอาจจะใช้ไต่ rank ในช่วง Great Ball เนี่ยได้เป็นอย่างดีหรือว่าบางเด็คเนี่ยจะสามารถเอาไปใช้ ไต่ rank ได้ในช่วงของ Ultra Ball แต่ว่า deck นี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ไต่ rank ได้ทุกช่วงเกมเลย สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ set board ได้ทันฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า ซึ่งถ้าเซตได้ไวกว่าแน่นอนว่าผู้ชนะเนี่ยก็จะต้องเป็นเราอย่างแน่นอน และนี่นะครับก็คือ ห้า เด็คที่ผมใช้ในการไต่ rank บ่อยมากๆนะครับ รวมไปถึงอาจจะเป็นเด็คที่ผมเจอตอนที่ไต่ rank อยู่บ่อยๆ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเด็คที่จะเอาไปใช้ในการไต่ rank อยู่ ไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตามทีนะครับ ลองเลือกจาก หนึ่ง ใน ห้า เด็คนี้ไปลองเล่นดู เบื้องต้นอาจจะลองเริ่มจากเด็คที่เล่นง่าย หรือว่าเด็คที่เข้ามือไปก่อนนะครับ ถ้าเล่นเด็คเหล่านั้นชำนาญแล้ว ก็อาจจะขยับมาเป็นเด็คที่เล่นยากขึ้น แต่ว่าเก่งขึ้นก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้ทุกคนโชคดีกับการไต่แรงในซีซั่นนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ